ที่รัก ย่านอนอยู่เหรอ จะไปเที่ยวไม่ใช่เหรอ ลูกรออยู่
แป๊บนึงที่รัก
Okay.
เร็วอยากไปเที่ยว
แป๊บนึงขอห้านาทีที่รัก
ห้านาทีนะ
เออห้านาที
ไม่เกินห้านาทีมากกว่านะ
โอเคสัญญาไม่เกิน
Okay.
ไม่เกิน
ที่นอน Sleep Happy รุ่น Atlantis นุ่มจนลืมตื่นหลับตอนเที่ยงคืนตื่นอีกทีตอนเที่ยงวัน หลับสบายไม่ไหว ที่สำคัญเขาส่งมาเป็นแบบกล่องอัดสุญญากาศด้วยนะคะทุกคน สะดวกเกินปุยมุย